นี้เนี่ยใน TikTok ถ้าใครเลื่อนเล่นเนี่ยก็จะเห็นเลยครับมีการคำค้นหาเนี่ยขึ้นเลยว่าเหรียญอโศก
อืม
เหรียญอโศกคืออะไรคือเหรียญพระเจ้าอโศกครับ
ค่ะ
ซึ่งทนายอนันต์ชัยเนี่ยเคยโพสต์นะเช่าเชิญเช่ารูปหล่อและเหรียญที่ระลึกของพระเจ้าอโศกมหาราชคือประเด็นคือตอนนี้เขาหาว่าทนายอนันต์ชัยเนี่ยขายเหรียญไม่ออกหรือเปล่า
อืม
นะเพราะอาจารย์เบียร์เนี่ยเหมือนว่าก็เคยพูดในไลฟ์สดเรื่องพุทธคุณเรื่องเครื่องรางอะไรแบบนี้
อืม ค่ะ อืม
นะบอกว่ามันจะมีได้ยังไงอะไรต่างๆแบบนี้ก็เคยเป็นประเด็นอยู่เหมือนกันในช่วงนั้นจนเออคอพระเครื่องเนี่ยก็ออกมาซัดอาจารย์เบียร์อย่างรุนแรงเหมือนกัน
อย่างพี่เปียกทนายอนันต์ชัยเนี่ย ว่าเสียผลประโยชน์นี่เขาเสียผลประโยชน์ยังไง เขาเป็นทนายความ เขาเสียผลประโยชน์ยังไง เขาเป็นหมอดูเหรอเขาเสียผลประโยชน์ยังไงหรือคุณนัทเนี่ย คุณนัทเสียผลประโยชน์ยังไงคุณนัทขายพระเครื่องหรือเปล่า คุณนัทเป็นหมอดูหรือเปล่า คุณนัทรับบริจาคจาก เอฟ ซี แล้วมาแย่งการตลาดมาแย่ง marketing คุณนัทหรือเปล่าเปล่า
ถ้าผมเป็นทนายอาจารย์เบียร์ ผมจะแนะนำให้อาจารย์เบียร์เนี่ยไปกราบขอขมาคณะสงฆ์ ซึ่งเป็นคณะกรรมการมหาเถรสมาคม รวมทั้งพระสังฆราช อ่ะ ถามความเห็นท่านเกี่ยวกับคดีที่อนันต์ชัยไปแจ้งความว่าท่านมีความคิดเห็นเป็นอย่างไร และถ้าคดีนี้ขึ้นศาล ผมจะขอศาลออกหมายเรียกสมเด็จพระสังฆราช และคณะกรรมการมหาเถรสมาคมเป็นพยานในศาล แพ้ชนะเนี่ยไม่รู้นะครับ แต่กรรมน่าจะไปตกที่ทนายอนันต์ชัยที่ทำให้พระเนี่ยลำบาก
สืบเสาะเจาะข่าวนะครับยังคงอยู่กับประเด็นในวงการสงฆ์แล้วก็วงการศาสนาพุทธของเรานะที่ตอนนี้เนี่ยคือบางคนเขาบอกว่าศาสนาพุทธทำไมวุ่นวายจัง
อืม
ใช่ไหมเพราะว่ามีแต่เรื่องนะจนกระทั่งล่าสุดนี้ก็นำไปสู่การเออฟ้องร้องกันแล้ว
ค่ะ
นะครับอีกฝั่งก็บอกว่าปกป้อง ศาสนาแต่อีกคนก็มีหน้าที่อยากจะเผยแพร่
อืม
นะหลักธรรมคำสอนออกไปแต่มันก็ขัดแย้งกันอยู่จนหลายฝ่ายก็เออ วาดฝันนะครับหรือว่าหวังว่าจะมีจุดตรงกลางให้ทั้งสองฝั่งเนี่ยมาพูดคุยกันได้นะแต่ตอนนี้ฝั่งทางทนายเขาก็ยืนกรานนะว่าไม่เจรจา ย้อนไปนิดหนึ่งครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับที่งานปฏิบัติธรรม
อืม
ที่หมอเสงอะนะครับ
ค่ะ
โดยมีอาจารย์เบียร์เนี่ยนะก็กับลูกศิษย์เขาก็นัดหมายปฏิบัติธรรมกันอยู่บ่อยๆอยู่แล้วที่นั่น
อืม
ปรากฏว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมามีการแถลงข่าวนะครับที่คุณวิวัฒน์แสงสุริยฉัตรนะครับประธานของบริษัทหมอเสงไทยแลนด์เนี่ย มีการร่วมแถลงข่าวกับอาจารย์เบียร์
อืม
ในการแถลงข่าวเนี่ยมีผู้หลักผู้ใหญ่นะไม่ว่าจะเป็นอดีตอธิบดี
ค่ะ
คดีของศาลอาญานะครับแล้วก็มีบุคคลที่ ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการพิทักษ์รักษาสถาบัน ซึ่งอาจารย์เบียร์แน่นอนว่าตอนนี้โดนเรื่องหมิ่นประมาทคณะสงฆ์
ค่ะอืม
มหาเถรสมาคมแล้วก็หนึ่งหนึ่งสอง นะครับซึ่งผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้ก็ยืนยันกันว่ากฎหมายเหล่านี้ต้องดูที่เจตนา นะว่าเจตนาที่แท้จริงของอาจารย์เบียร์เนี่ย เจตนาคือต้องการที่จะจาบจ้วงจริงไหม
ค่ะ
หรือว่าต้องการจะไปดูหมิ่นว่าร้ายอะไรจริงหรือไม่
อืม
นะครับรวมไปถึง คุณวิวัฒน์นะครับหรือว่าทายาทของหมอสิงห์เนี่ยนะคือตอนนี้การแถลงข่าวเนี่ยมีการเอาชาวเน็ตเข้ามาเทียบกันเลยนะพี่มุก
ค่ะ
การแถลงข่าวของทนายอนันต์ชัยที่กองปราบ
อืม
นะท่าทีขึงขังแล้วก็เอาเรื่อง
ค่ะ
เอาเรื่องคนตื่นธรรมเลย
อืม
นะพูดชื่อเลยบอกคนตื่นธรรมเนี่ยหมิ่นประมาทคณะสงฆ์และมีการอ่านชื่อเออพระผู้ใหญ่หลายรูปที่อยู่ใน
ค่ะ
มหาเถรสมาคมนะครับหลังจากอาจารย์เบียร์ไปพูดในคลิปคลิปหนึ่งเนี่ยนะบอกว่าเออ มหาเถรสมาคมอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
อะไรต่างๆนะครับมีการเอามาเปรียบเทียบกันกับคลิปของเออทายาทหมอเสงคือคุณวิวัฒน์
ค่ะ
แถลงข่าวเนี่ยมีเสียงปรบมือตลอดเวลาเลยนะคุณวิวัฒน์เนี่ยในการแถลงข่าวเมื่อวันเสาร์เนี่ยประกาศนะครับบอกว่า คนที่ไปแจ้งความอาจารย์เบียร์เนี่ยนะก็ต้องระวังตัวให้ดีนะ
อืม
ถ้าคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่มีเจตนาที่จะกระทำแบบนี้คุณไปแจ้งความทำให้เขาเสื่อมเสียเนี่ย คุณอาจจะติดคุกเองหรือว่ารับโทษเองก็ได้
อืม
นะบางช่วงบางตอนเนี่ยก็บอกว่าคนเราทำไมจิตใจคับแคบจิตใจมันสกปรกคนกำลังจะทำความดีเนี่ยไปขัดขวางเขาไอ้คนแบบนี้เนี่ยควรจะอยู่ในสังคมไหม อ่ะลองไปดูบางช่วงครับ
ไม่มีกฎหมายระบุนะครับว่าให้กองทัพธรรมไปดำเนินการ กองทัพธรรมก็เลยใช้อาศัยช่องว่างตามมาตรา สี่สิบสี่ ตรงนี้ นะครับมาดำเนินการแจ้งความกล่าวหาว่าเป็นเรื่องหมิ่นประมาทถามว่าทำได้ไหมทำได้ครับ เขาทำได้ กฎหมายเปิดสิทธิ์เขาทำได้ แต่ทำแล้วต้องรับผิดชอบนะ ผมพูดไปก่อนว่าต้องรับผิดชอบนะ ถ้าออกมาแล้วว่าไม่ได้เป็นเรื่องหมิ่น เถรสมาคมเมื่อไหร่ คุณมีสิทธิ์ถูกฟ้องกลับนะ และคุณก็มีสิทธิ์ถูกดำเนินคดีนะ คนที่ไปแจ้งนะครับคนที่ไปแจ้งก็ระวังตัวให้ดี นะครับว่า ถ้าคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่มีเจตนาที่กระทำแบบนี้แล้วคุณไปแจ้งความทำให้เขาเสื่อมเสียทำให้เขาเสียหาย คุณอาจจะติดคุกเองก็ได้ ใช้กฎหมายใช้ช่องว่างของกฎหมาย แล้วก็ยืมช่องว่างตรงนี้นะครับนำไปตรวจนำไปสู่ตัวบุคคลคือคณะทั้งคณะและรวมถึง สมเด็จพระสังฆราชดึงท่านลงมาอีก ผมฟังวันนั้นเนี่ยนะครับผมมีความรู้สึกเอ๊ะไปดึงท่านลงมาทำไม นะครับไปดึง พระ ท่านพระผู้ใหญ่หลายๆองค์ที่เรารักและเคารพแล้วดึงดึงลงมาทำไมมาพูดทำไมมาหาว่าอาจารย์เบียร์ไปทำ ผมว่าไอ้คนที่มันพูดในคลิปตรงนี้เนี่ยซึ่งผมยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะ ว่าใจมันคับแคบไหม ใจมันคับแคบไหมคนกำลังจะสอนทำกำลังทำความดี นะครับแต่กลับไปขัดขวางเขา ไปพูดจาแบบนี้ นะครับบอกผมฟ้องได้ผม คือ แล้วก็ มีมีคำว่าอยู่ในใน ในเรื่องของคดีความด้วยนะครับมีโอกาสทางทีวีก็จะเอาถ้าออกทีวีกันเมื่อไหร่ก็จะล่อด้วยอะไรด้วย คนคนคนนี้ผมว่า เออผมไม่วิจารณ์ดีกว่านะครับแต่ผมอยากให้คนที่ได้ยินเนี่ยนะครับพวกคุณคิดกันยังไง จิตใจดีไหม จิตใจสกปรกไหมไอ้คนประเภทเนี้ย แล้วมันควรจะอยู่ในสังคมไหมเนี่ยไอ้คนประเภทเนี้ยคนไปสอนทำดีๆกันอยู่อย่างเงี้ย ฮะ
นี่ครับบรรยากาศก็โอ้โหคนที่ชื่นชอบอาจารย์เบียร์เนี่ยก็ที่ไปปฏิบัติธรรมน่ะก็ปรบมืออยู่หลายช่วงนะ
อืม ค่ะ
คือในส่วนของอาจารย์เบียร์ชัดเจนแล้ว
อืม
คือแกไม่ฟ้องกลับใครแน่นอน
ค่ะ
แกประกาศชัดเจนแต่ในส่วนของหมอเสงเนี่ยนะครับ
อืม
ก็มีการกระชากหน้ากากเพจเหยื่อ วี ทู ออกมานะ
อืม
เห็นบอกว่า
ค่ะ
สืบมาแล้วรู้ว่าคนหนึ่งเนี่ยเป็นหมอ
เป็นใครอืมอืม
นะแล้วก็มีอีกสี่คน ที่ทราบแล้วอยู่ต่างจังหวัด
ค่ะ
เห็นว่าว่าอย่างนั้นนะครับ
อืม
ขณะที่เพจเหยื่อ วี ทู นะพี่มุกเขาก็โพสต์ซัดกลับเหมือนกันนะเออ
ค่ะ เออ เพจเหยื่อเนี่ยเขาก็มีการออกมาโพสต์ค่ะ คือชื่อเพจว่าอีเหยื่อ วี สอง เขามีการออกมาโพสต์เรื่องนี้นะคะ บอกว่าเป็นหมอเอาจริงๆ คือเคยถูกกล่าวหาว่าเป็นมาหลายอย่างแล้วแหละ ฟาดช่องสองผีก็เท่ากับเป็น ดี เอส ไอ ยศใหญ่ยศโต ฟาดพี่ปลาก็บอกว่าเป็นคนขายศาลพระภูมิพวกร่างทรง
อืม
ฟาดพี่นิวราชาเว็บพนันก็บอกว่าเป็นตำรวจยศรตอ เช็ค ไอ พี เจอตัวอยู่ที่นนทบุรี เป็นมาหลายอย่างแล้วนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าแล้วก็เป็นอื่นๆอีกมากมาย ขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นเราฟาดใครแล้วไอ้นั่นมันมีคู่ขัดแย้งเป็นใคร
อืม
แอดมินเพจเหยื่อก็จะถูกผลักให้เป็นพวกคู่ขัดแย้งมันนั่นแหละ แล้วที่ตลกก็คือเหล่าสาวกแม่แม่งแบบว่าเชื่อตามนั้นทุกเคสด้วยนะ พอรับสารว่าแอดมินเพจเหยื่อเป็นใครเสร็จปุ๊บ ติ่งมันจะรีบขับ Facebook มาคอมเมนต์เลยจ้า เขารู้แล้วนะว่ามึงเป็นใครรอรับหมายสาร อย่าปิดเพจหนีนะ please ประโยคที่วินเทจสุดๆที่ติ่งสาขาอื่นๆจะนำมาใช้คอมเมนต์มากที่สุดคือ อิจฉาเขาละสิ
อืม
มันเป็นประโยคคลาสสิกที่คนเป็นติ่งจะได้รับมาเป็นคู่มือ เวลานึกอะไรไม่ออกให้พิมพ์คำว่าอิจฉา แล้วถ้าติ่งสมองมันน้อยมากๆ อยากแซะแต่ว่ากลัวคนรู้ว่าเป็นติ่งตัวเอเนี่ย จะใช้คำขึ้นต้นว่าเราไม่ใช่ฝ่ายไหนนะ แต่เท่าที่เคยตบติ่งมาหลายเคส เรายกเอ่อให้ติ่งคนนึงตื่น เขาเรียกว่าคนตื่นเงินโง่อันดับหนึ่ง เพราะ skill ของติ่งสาขาอื่น แม้จะโง่แต่ดูมีสมองมากกว่า พี่ตื่นไปช่วยช่วยกันพิมพ์คำว่า แฮชแท็ก save อาจารย์เบียร์ที่เพจข่าวกับที่เพจทนายอนตช พี่ติ่งจะรีบไปคอมเมนต์ทันที แต่ไปเจอ save สู้กลับของคนไทยส่วนที่อยู่เงียบมานานออกมาพิมพ์ save ตามเหตุข่าวต่างๆ พี่ตื่นออกคำสั่งยกเลิก save อย่างไวอสจุด ทำไมเราถึงจัดอันดับให้ติ่งคนตื่นเงินโง่อันดับหนึ่ง เพราะมันไปคอมเมนต์กัดแม้กระทั่งทนายที่ยืนอยู่ฝั่งเดียวกับท่านศาสดาของมันมาตั้งนาน เอาทัวร์ไปลงเพจเขาเพียงเพราะว่ามันตีความไม่ออกว่าเขาเขียนแนะแนวทางให้ศาสดาของมันชนะศึก เราจึงจัดอันดับความโง่ให้อยู่เหนือกว่าติ่งทั้งปวง อ่ะอันนี้ก็เป็นคร่าวๆ
เออคือ
อืม
สรุปก็ยังไม่รู้นะว่าแอดมินตัวจริงเนี่ยคือใครกันแน่เพราะเขาบอกเขาเป็นมาหมดแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ อ่า
ดี เอส ไอ ก็เป็นนะเป็นตำรวจก็เป็น
อ่า อืม คนขายศาลพระภูมิก็เป็น
แล้วก็นั่นแหละครับทีนี้เนี่ยก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าทางหมอเสงเนี่ยเขายืนยันว่าเขาฟ้องแน่นะจะสามารถเออปิดเพจนี้หรือกระชากหน้ากากแอดมินตัวจริงได้หรือไม่
อืม ค่ะ
ขณะที่วันนี้นะเป็นประเด็นร้อนแรงอยู่ในโซเออในโซเชียลโดยเฉพาะใน TikTok นะพี่มุก
อืม ค่ะ อืม
หลังจากที่ทนายอนันต์ชัยและก็มูลนิธิทนายกองทัพธรรมเนี่ยมีการออกมาเคลื่อนไหว
ค่ะ อืม
นะตอนแรกเนี่ยนะครับโจมตีหรือว่าเล่นงานล่อเลยแหละ
อืม
ฆราวาสสอนธรรมนะตอนแรกเนี่ยบอกว่าสอนธรรมผิดหลายเรื่องนะแล้วก็พูดถึงเรื่องเอ่อการเปิดรับบริจาครายได้อะไรต่างๆเนี่ยเป็นบุคคลล้มละลายเนี่ยบวชได้ไหม
ค่ะ อืม อืม
เออมีมลทินอะไรต่างๆแบบนี้
ค่ะ
คนก็เลยคิดว่าอ้าวนี่จะเล่นเรื่องเงินเงินทองทองหรือเปล่าเนี่ยหรือคนตื่นธรรมอาจารย์เบียร์จะล้มเพราะเรื่องเงินทองหรือเปล่า
อืม
สุดท้ายเป็นการสับขาหลอกนะครับการไปแจ้งความก็คือเรื่องของเออหมิ่นคณะสงฆ์แล้วก็มหาเถรสมาคมแทนนะครับหลังจากที่ทนายอนันต์ชัยออกมาเปิดหน้าชน
ค่ะ อืม
วันนี้ในโซเชียลเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขามีการเปิดประเด็นใหม่ขึ้นมา
อืม
ประเด็นใหม่ประเด็นนี้คือมีการตั้งคำถามนะครับว่า มูลนิธิทนายกองทัพธรรมทนายอนันต์ชัยชัยเดชเนี่ย รับงานใครมาหรือเปล่า
อืม
หรือมีพระรูปไหนนะ ส่งมาหรือเปล่า รวมไปถึงการเสียผลประโยชน์ตอนนี้เนี่ยใน
ค่ะ
TikTok ถ้าใครเลื่อนเล่นเนี่ยก็จะเห็นเลยครับมีการคำค้นหาเนี่ยขึ้นเลยว่าเหรียญอโศก
อืม
เหรียญอโศกคืออะไรคือเหรียญพระเจ้าอโศกครับ
ค่ะ
ซึ่งทนายอนันต์ชัยเนี่ยเคยโพสต์นะ เช่าเชิญเช่ารูปหล่อและเหรียญที่ระลึกของพระเจ้าอโศกมหาราช
อืม
ปรากฏว่าใน TikTok นะครับบาง account เนี่ยนะครับก็มีการขุดประเด็นนี้ขึ้นมานะบอกว่าเนี่ยครับปกป้อง พุทธศาสนา สร้างขายเพื่อที่จะช่วยเหลือพระเณร
อืม
พระเณรทั้งหลายที่รู้ๆคือบ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้อ โรงพยาบาลสงฆ์มีก็ไม่ต้องเสียเงินหรือโรงพยาบาลทั่วไปก็แค่สามสิบบาท แล้วยังต้องหาเงินไปช่วยอีกทำไมกัน No make sense
อืม
การลงทุนคือความเสี่ยงจะทำธุรกิจก็แมนๆหน่อย
ค่ะ
นี่แล้วก็มีการแปะภาพเอ่อภาพที่เพจมูลนิธิทนายกองทัพธรรมเนี่ยเคยลงไว้ในอดีตนะ
ค่ะ
ก็คือขอเชิญเช่าบูชารูปหล่อและเหรียญที่ระลึกพระเจ้าอโศกมหาราช
อืม
เพื่อหารายได้ช่วยเหลือพระภิกษุสามเณรวัดวาอารามต่างๆและโครงการถวายความรู้เรื่องกฎหมายและวิชาการแก่พระสังฆาธิการเป็นต้น
อืม ค่ะ
นี่ คือมีการคือประเด็นคือตอนนี้เขาหาว่าอาจารย์อนันต์ชัยเนี่ยขายเหรียญไม่ออกหรือเปล่า
อืม
นะเพราะอาจารย์เบียร์เนี่ยเหมือนว่าก็เคยพูดในไลฟ์สดเรื่องพุทธคุณเรื่องเครื่องรางอะไรแบบนี้
อืม ค่ะ อืม
นะบอกว่ามันจะมีได้ยังไงอะไรต่างๆแบบนี้ก็เคยเป็นประเด็นอยู่เหมือนกันในช่วงนั้นจนเออคอพระเครื่องเนี่ยก็ออกมาซัดอาจารย์เบียร์อย่างรุนแรงเหมือนกัน
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเมื่อพูดถึงเรื่องพุทธคุณพระเครื่อง
อืม
นะครับอย่างที่ผมบอกว่าประเด็นทนายอนันต์ชัยเนี่ยตอนนี้เนี่ยถูกขุดขึ้นมาว่าเอ๊ะขายเหรียญไม่ออกหรือเปล่าเออมีการตั้งคำถามกันของชาวเน็ตชาวโซเชียลบาง account ใน TikTok ในโซเชียลนะครับ ทีนี้พูดถึงประเด็นเรื่องพุทธคุณขึ้นมาต้องย้อนไปนะครับในคลิปของมูลนิธิทนายกองทัพธรรมคือรายการทนายกองทัพธรรมเนี่ย อี พี ที่สี่สิบห้า ทนายอนันต์ชัยมีการพูดถึงเรื่องพุทธคุณในพระเครื่อง นะ คือมีภาพเห็นไหมครับภาพแกเนี่ยเคยนอนโรงพยาบาลอ่ะถือพระ
อืม
พระเครื่องอยู่นะตอนที่ช่วงที่โดนทำร้ายนะช่วงที่โดนฟันหัวและแกก็รอดมาจนได้ฉายาว่าทนายกระดูกเหล็ก
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
นะครับพูดง่ายๆก็คือทนายอนันต์ชัยแกมีความศรัทธา
ค่ะ
มีความศรัทธาในพุทธคุณของพระเครื่อง
อืม
มีความเชื่อ นะครับมีความเชื่อในเรื่องของพระเครื่องอยู่อ่ะลองไปฟังนิดหนึ่ง
พระ เครื่ององค์หนึ่ง
ครับ
ซึ่งก็ถือว่าศักดิ์สิทธิ์แต่ไม่ขอบอก
ครับ
แต่เช้าเนี่ยไม่รู้ใจคิดยังไง ไม่รู้ใจคิดยังไงวันนี้จะต้องเปลี่ยนพระ
ครับ
ก็เปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนเป็นพระสมเด็จวัดระฆัง
อ๋อ
นะซึ่งได้มาจากผู้หลักผู้ใหญ่ เปลี่ยน แล้วก็ตอนเช้าเนี่ยเราก็ไปฟ้องคดีที่ ศาลอาญากรุงเทพใต้
ครับ
ตอนบ่าย เราก็มาที่ ศาลอาญารัชดา
ครับ
ประมาณบ่ายสองโมงกว่าๆผมก็ลงมาจากศาล
ครับ
นะครับ ปรากฏว่าที่ลานจอดรถเนี่ยเรากำลังเปิดฝากระโปรง
ครับ
อยู่ๆปั๊บเนี่ย มีคนร้ายเนี่ยวิ่งมาปั๊บ แล้วก็ มึงตายอะไรเงี้ยได้ยินเสียงมันก็ฟันป้าบเข้ามาที่หัว
ครับ
นะ ครั้งหนึ่งเราก็ก้มอยู่เราก็หันปุ๊บพอมึงตายเราหันปั๊บรอบหนึ่งหนึ่งครั้ง และครั้งที่สองเราก็เอามือไปแล้วก็ฟันอีกทีหนึ่ง
ครับสองครั้งนะ
นะฮะ สองครั้ง
ครับ
และครั้งที่สามเนี่ย เขาก็ฟันอีกนะฮะปรากฏว่าเป็นรอยกากบาท ส่วนมือผมก็เป็นอย่างเงี้ยมันงอไม่ได้ทุกวันนี้เป็นพิการไปเลยตรงนี้แตกละเอียด
ครับ ครับ
วันนั้นเราแสนพระสมเด็จวัดระฆัง อันนี้อยู่
ครับ ครับ
เราก็คิดนะ เอ๊ะ มันเป็น คือมันทำให้เรารอด เป็นเพราะพุทธคุณหรือเปล่า
ครับ
ที่อยู่ในวัตถุมงคลก็คือพระเครื่ององค์นี้
ครับ
จากการที่ผมถูกฟันในวันนั้นน่ะเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วประเทศเลย
ครับ
นะฮะแล้วจนผมได้รับฉายาทนายกระดูกเหล็กจนถึงทุกวันนี้
ครับ
<laughs> คือ ฆ่าฟันแล้วไม่ตาย
อ๋อครับอืม
หนังสือพิมพ์เดลินิวส์เขาก็เลย ให้ฉายาผมทนายกระดูกเหล็ก
ครับ
นะครับ นอกจากนี้ยังมีอีกหลายครั้งนะครับ ที่เรา เราใส่พระเครื่องแล้วเนี่ย เรามีความรู้สึกว่าเราแคล้วคลาด
ครับ
อย่างเช่นขับรถไปเนี่ยเหมือนใครมาเตือนเราอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ปรับในเนี่ยผมก็เจอนะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ย มัน มันมีเส้นบางๆเนี่ย ที่จากเกิดจากฆราวาสคนนี้
ครับ
มาพูดเนี่ยนะทำให้ วัตถุมงคล หรือพุทธคุณเนี่ย ถูกด้อยค่าผมถือว่าถูกด้อยค่า
ครับ ครับ
ที่ครูบาอาจารย์ท่านทำเอาไว้
ครับ
และผมก็ไม่กลัวด้วยนะครับว่าใครจะมาด่าผม
ครับ
เรื่องนี้นะฮะ โดยเฉพาะแฟนคลับของเขาเนี่ยผมไม่ได้สนใจหรอก
นี่คือสิ่งที่ทนายอนันต์ชัยมีการพูดไว้ในรายการ
ค่ะ
นะคือบรรยายถึงสรรพเออเขาเรียกว่าอะไรความศรัทธา
อืม
ในพระเครื่องของตนเอง
ค่ะ
นะครับแล้วตอนนี้เนี่ยถูกขุดขึ้นมานะบางคนเอาไปเชื่อมโยงว่าเรื่องเหรียญอโศกขายเหรียญพระเจ้าอโศกขายไม่ได้หรือเปล่าจริงๆเนี่ยถ้าเราไปดูภาพในโซเชียลของเพจมูลนิธิหรือว่าเพจทนายอนันต์ชัยเนี่ย จะมีอยู่เมื่อก่อนเนี่ยที่อัดรายการเขาจะมี background
อืม
background เป็น รูปปั้นพระเจ้าอโศกเต็มไปหมดเลย
อืม
เหมือนทำผลิตออกมาแล้ว ไม่ได้มีการเอามาขายหรือเอามาเช่าแต่ว่าใครขอเช่าก็ให้เช่า
ค่ะ อืม
นะครับ คือตอนนี้มันมีการเปิดประเด็นนี้ขึ้นมาว่า เพื่อเรื่องนี้หรือเปล่านะเรื่องเรื่องพุทธคุณพระเครื่องอะไรอย่างนี้หรือเปล่ากระทบเรื่องเสียผลประโยชน์อะไรแบบนี้ไหม
อืม แบบนี้หรือเปล่าอืม ค่ะ อา
ที่กำลังเป็นประเด็นกันอยู่ตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ย อีกประเด็นหนึ่งใช่ไหมพี่มุก
อืม
ทนายอนันต์ชัยเหมือนกัน
ออกมาเคลื่อนไหว
อ่าโพสต์นะช่วงวันหยุดที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ อืม
อ่า
ต้องบอกว่าทางด้านของทนายอนันต์ชัยนะคะ มีการโพสต์พูดประเด็นบอกว่าความผิดฐานหมิ่นคณะสงฆ์เนี่ย
อืม
กรณีที่มีการหมิ่นคณะสงฆ์หรือไม่อย่างไรต้องพิจารณาตามพรบคณะสงฆ์พศสองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติมพรบคณะสงฆ์พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ฉบับที่สอง
อืม
ดังนี้คือมาตราห้าทวิคำว่าคณะสงฆ์เนี่ยหมายความว่าบรรดาพระภิกษุที่ได้รับบรรพชาอุปสมบทจากพระอุปัชฌาจารย์ตามพระราชบัญญัตินี้หรือว่าตามกฎหมายที่ใช้บังคับก่อนพระราชบัญญัตินี้เนี่ยไม่ว่าจะปฏิบัติศาสนกิจหรือในหรือว่านอกราชอาณาจักรและมาตรา สี่สิบสี่ ตรีผู้ใดใส่ความคณะสงฆ์หรือคณะสงฆ์เออคณะสงฆ์อันก่อให้เกิดความเสื่อมเสียหรือแตกแยกเนี่ยต้องระวังโทษไม่เกินจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับอ่ะ
อืม
นอกจากนี้ต้องพิจารณาถึงเจตนาและข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเป็นกรณีกรณีไปด้วยเกี่ยวกับกรณีที่คนสอนธรรมหมิ่นมหาเถรสมาคมซึ่งเป็นคณะสงฆ์หรือไม่นั้นมหาเถรสมาคมมีมติออกมาแล้วเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวแล้วก็ เหมือนมีเอกสารเผยแพร่ออกมาเป็นที่รู้กันอยู่โดยทั่วไปข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายจะเป็นอย่างไรลองฟังคลิปชุดนี้ให้จบแล้วใช้สติปัญญาพิจารณาโดยธรรมครับจะมีการแปะเป็นลิงก์ YouTube ให้ไปฟังนะคะแล้วก็บอกว่าหมายเหตุกรุณาใช้ถ้อยคำสุภาพในการแสดงความเห็นหากไม่ชอบก็ไม่ต้องมาแสดงความคิดเห็นครับทีนี้ค่ะอีกโพสต์หนึ่งเนี่ย
อืมอืม
ก็ต้องบอกว่าทางด้านของทนายอนันต์ชัยมีการออกมาโพสต์สั้นๆค่ะบอกว่า มหาเถรสมาคม แฮชแท็ก ไม่เคยมีมติเรื่องคนสอนธรรมตามที่มีคนพยายามให้ข่าวสร้างความชอบให้ใครบางคนเพราะสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและมหาเถรสมาคมไม่ได้เสนอเรื่องคนตื่นธรรมระวังจะนำข้อมูลอันเป็นเท็จเนี่ยเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยแล้วก็มีรูปเหมือนพญายมอยู่นะคะ
อืมอันนี้จะพูดถึงอาจารย์จตุรงค์จงอาสาหรือเปล่าผมไม่รู้นะผมเดาเอานะที่ให้สัมภาษณ์กับไทยนิวส์เราวันนั้นนี่ใช่ไหมบอกว่า
เออ เอ อ อาจจะ อ่า ค่ะ
ทางมติมหาเถรสมาคมไม่รับเรื่องคนตื่นธรรมไม่มีในวาระนี้
อืมไม่ได้มีเออ ค่ะ อืม
นี่ทนายอนันต์ชัยบอกระวังจะโดนเรื่อง
ค่ะ
นำเสนอข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมใช่ไหม
คอมพิวเตอร์
ทีนี้เนี่ยทนายอีกคนหนึ่งนะที่เขาล่าสุดเนี่ยนะครับมีการออกมาโพสต์วันนี้แหละ
อืม อืม ค่ะ
คือทนายเกิดผลแก้วเกิดนะครับ
อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยทนายเกิดผลแก้วเกิดก็มีการโพสต์ให้ ความรู้ด้านกฎหมายนะครับแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ประเด็นคนตื่นธรรมไว้หลายโพสต์จนกระทั่งบางโพสต์เนี่ยนะก็มีเขาเรียกว่าอะไรคนที่ติดตามอาจารย์เบียร์นะเข้าไปต่อว่าเหมือนกัน
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
จนทนายเกิดผลเนี่ยตัดพ้อเลยบอกว่าเอออะไรเนี่ยทำไมถึงเข้ามาโจมตีต่อว่ากันขนาดนี้
อืม ค่ะ
วันนี้นะครับทนายเกิดผลต้องใช้คำว่าน่าจะชี้ทางสว่าง
อืม
ในมุมมองของข้อกฎหมายนะครับ
ค่ะ
ทางลงหรือว่าการที่อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมเนี่ยจะผ่านพ้นมรสุมลูกนี้ไปได้
อืม
มันมีทางออกอยู่เหมือนกันนะโดยทนายเกิดผลเนี่ยโพสต์ไว้หลายโพสต์มากครับพี่มุก
ค่ะ อืมทีนี้ก่อนจะไปถึงทนายเกิดผลเนี่ยต้องบอกว่ามีทนายอีกคนหนึ่งเหมือนกันน้องอาม
อ่าอ่าใช่ใช่
ก็คือทนายคู่ใจ
ทนายรณรงค์ใช่ไหม
ทนายเออทนายรณรงค์เนี่ยมีการออกมาโพสต์นะคะบอกว่าเนี่ยมีคนแชร์ข้อกฎหมายเรื่องพระราชบัญญัติคณะสงฆ์เกี่ยวกับมาตรา สี่สิบสี่ ตรีเนี่ยที่กำลังมีประเด็นว่าดูหมิ่นคณะสงฆ์หรือไม่เพราะทางแอดมินเอาไปสืบค้นไม่พบเลขฎีกาใดๆเลยแฮชแท็กคนตื่นธรรมจะเป็นคนแรกที่โดนละมั้งอ่า
อืมอันนี้น่าสนใจนะเพราะว่าถ้าสมมติไปค้นแล้ว
อ่าอันนี้ก็เป็นอีก ถ้ามันไม่มี
เออ ไม่มีแสดงว่าอาจารย์เบียร์นี่จะเป็นคนแรกหรือเปล่าในในส่วนของฎีกาที่จะต่อสู้คดีนี้ขึ้นไปถึงศาลนะครับโอ้โหนี่ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่นะในเรื่องของวงการศาสนาของเราอืม
อ่า ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ ทีนี้ค่ะกลับมาที่ทนายเกิดผลแก้วเกิดค่ะมีการออกมาโพสต์นะคะบอกว่า คดีพี่ทนายอนันต์ชัยไปแจ้งความอาจารย์เบียร์ในความผิดฐานดูหมิ่นคณะสงฆ์และดูหมิ่นพระสังฆราชเนี่ยถ้าผมเป็นทนายอาจารย์เบียร์ผมจะแนะนำให้อาจารย์เบียร์เนี่ยไปกราบขอขมาคณะสงฆ์ซึ่งเป็นคณะกรรมการมหาเถรสมาคมรวมทั้งพระสังฆราชอ่ะถามความเห็นท่านเกี่ยวกับคดีที่อนันต์ชัยไปแจ้งความว่าท่านมีความคิดเห็นเป็นอย่างไร และถ้าคดีนี้ขึ้นศาลผมจะขอศาลออกหมายเรียกสมเด็จพระสังฆราชและคณะกรรมการมหาเถรสมาคมเป็นพยานในศาลแพ้ชนะเนี่ยไม่รู้นะครับแต่กรรมน่าจะไปตกที่ทนายอนันต์ชัยที่ทำให้พระเนี่ยลำบากแต่ไปไปพูดดีกว่าเดี๋ยวลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์เบียร์จะมาว่าผมเสือกอีก
อืม
ทีนี้ค่ะอีกโพสต์หนึ่งน้องอาม ทนายเขาก็มีการออกมาโพสต์นะคะบอกว่ากฎหมายเนี่ยไม่ได้ห้ามนำพระสงฆ์มาเป็นพยานในศาลนะแม้ออกหมายเรียกไม่ได้แต่ก็สืบได้โดยวิธีอื่นอย่างเช่น การเผชิญสืบหรือการหรือหมายเรียกสำนักพุทธศาสนาในฐานะพระเลขามหาเถรสมาคมมาสืบแทนก็ได้อ่ะอันนี้ก็เป็นอีกโพสต์หนึ่ง
อืม
ทีนี้ถัดมาค่ะล่าสุดเนี่ยเหมือนจะมีการออกมาโพสต์ค่ะบอกว่าในคดีความอ้างการอ้างพระสงฆ์เป็นพยานถามได้ไม่ยากหลักการถามก็คล้ายกับการถามฆราวาสได้แหละแต่ว่าถามยังไงให้พระตอบแล้วไม่บาปทั้งคนถามและคนตอบอ่ะ
นี่คือ
แนะแนวละอืม
อาจจะเป็นทางลงนะครับ
ค่ะ
ทนายโขนบอกถ้าผมเป็นทนายให้อาจารย์เบียร์นี่อันดับแรกที่อาจารย์เบียร์ต้องทำคือ
อืม
ไปกราบขอขมา
ค่ะ
คณะสงฆ์หรือว่ามหาเถรสมาคมพระผู้ใหญ่ที่อาจารย์เบียร์เคยพูดจาไม่ดี
อืม ค่ะ
นะครับแต่สิ่งนั้นเนี่ยอาจารย์เบียร์ก็น่าจะกำลังทำนะ
อืม
ฟังจากการที่อาจารย์เบียร์ให้สัมภาษณ์กับสื่อแล้วก็แถลงเนี่ย
ก็เห็นไปหลายท่านแล้วใช่ไหมอืม
เห็นว่า ตอนนี้เนี่ยก็กำลังทยอยเดินสายนะครับในการกราบขอขมานะเพราะอาจารย์ชัยก็ประกาศเลยที่บอกว่าไม่ต้องมาขอไม่ต้องมาขอโทษไม่ต้องมาคุยกับแกนะคนที่ต้องขอโทษก็คือมหาเถรสมาคม
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับก็เลยเห็นว่าน่าจะกำลังทยอยเดินสายอยู่ที่ ทนายเกิดผลโพสต์เนี่ยก็มีนัยยะสำคัญนะถ้าสมมุติเนี่ยคดีนี้เป็นคดีขึ้นมาจริงๆนะขึ้นลงขึ้นศาลนะครับ
ค่ะ
พออาจารย์เบียร์ได้พบปะพูดคุยกับพระผู้ใหญ่
อืม
ที่อยู่ในกรรมการมหาเถรสมาคมเนี่ยนะครับก็จะคือก็จะเคลียร์ใจกันแหละ
ค่ะ
เคลียร์ใจหรือว่าได้หลักธรรมข้อธรรมในการเตือนใจมาในการชี้แนะชี้โทษมาว่าอันไหนควรที่จะปรับปรุงอันไหนควรที่จะแก้ไขนะครับเมื่อขึ้นศาลปุ๊บเนี่ยนะก็อาจจะใช้วิธีนี้ในการที่จะเอ๊ะ
อืม
เรียกนะครับมหาเออเออสำนักพุทธนะครับในฐานะที่เป็นเลขาของมหาเถรสมาคมเนี่ยมาเป็นพยานนะ
อืม
ถ้าถึงขั้นนั้นเนี่ยก็น่าจะวุ่นกันน่าดูนะ
ค่ะ
เออ ทนายอนันต์ชัยเนี่ยน่าจะเออทนายกบฏแซวบอกว่าน่าจะบาปเลยนะ
อืม
ตกนรกเลยนะเพราะว่า เราต้องมีการเอาพระเอาเพื่ออะไรมาเป็นพยานมาขึ้นศาลกันใช่ไหมครับ
อืม